รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใคร เจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง Newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
นี้ยังไงบ้างครับกับ MV เพลง
ในหลวงของแผ่นดิน
เพื่อในหลวง
ในหลวงของแผ่นดิน
ก็วันนี้นะคะพวกเราทุกคนก็มาร้องเพลงในหลวงของแผ่นดินนะคะ ก็มันเป็นเพลงที่คิดว่าทุกคนนะคะ ก็คงจะรู้ถึงความหมายนะคะ จริงๆเป็นเพลงที่มีความหมายดีมากๆ แล้ววันนี้ก็เป็นการรวมตัวกันของนักร้องศิลปินเยอะมากมายอะค่ะ ก็วันนี้รวมกันนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องที่พวกเราอยากจะทำกันมากๆอยู่แล้วค่ะ
ร้องยากแค่ไหนครับพี่กับ
ร้องไม่ยากเลยค่ะเพราะว่ามาจากความรู้สึกเนอะจริงๆเนื้อหาของเพลงก็คือแบบ ก็เป็นความรู้สึกของพวกเราที่มีต่อท่านนะคะ เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองจริงๆมีมากกว่านั้นนะคะ แล้วก็พูดถึงสิ่งที่ท่านได้ทำให้กับพวกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกปลาบปลื้มมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนได้ฟังเพลงนี้เร็วๆนะคะเราได้เห็น MV เร็วๆ เพราะว่า เมื่อได้ฟังและได้เห็นเนี่ยจะรู้สึกถึงความหมายแล้วก็ความปลาบปลื้มนะคะ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงงานตลอดชีวิตให้กับพวกเรานะคะ เราทำจากใจเราคือแค่ถ่ายทอดสิ่งความรู้สึกของประชาชนชาวไทยให้กับพวกท่านได้ยินกัน
ค่ะก็อย่างวันมีเองก็รู้สึกภูมิใจมากๆนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็ <laughs> ได้ทราบอยู่แล้วว่าท่านทรงงานหนักมากทรง สร้างสิ่งต่างๆ สร้างประโยชน์ให้กับบ้านเมือง กับปวงชนชาวไทยมาตลอดนะคะ ก็รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะ ที่ได้เป็นหนึ่งในศิลปินแล้วก็นักแสดง
ครับก็รู้สึกยินดีครับที่ได้ร้องเพลงนี้นะครับเป็นเพลงแรกนะครับที่ได้ร้อง เพลงให้กับพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็ ใครที่ฟังเนื้อแล้วก็คงจะรู้สึกซาบซึ้งใน พระมหากรุณาธิคุณนะครับ ที่ท่านได้ทรงทำเอาไว้ให้พวกเราเยอะแยะมากมายนะครับ ก็รู้สึกยินดีครับ พี่แท่งครับ
เหมือนกันครับ จริงๆครับ <laughs> ปลื้มปิติมากครับ
นะก็จริงๆอยากให้ฟังให้หลายๆคนนะฮะได้ฟังเพลงนี้เร็วๆนะฮะแล้วก็อย่างที่หลายๆคนบอกเพลงนี้มีความหมายที่ดี แล้วก็เป็นความหมายที่ผมเชื่อว่าพอฟังแล้วก็จะรู้สึกตามแล้วก็นึกถึงพระองค์ท่าน
เพลงนี้มีความหมายดีมากๆนะครับ แล้วก็ ฟังแล้วก็อยากให้ทุกคน ร่วม นึกถึงพระองค์ท่าน แล้วก็พวกเราทุกคนเหมือนกับเป็น ลูกหลานของท่านเป็นคนไทยด้วยกัน ก็เพลงนี้เป็นเพลงของคนไทยทุกคนครับ
ค่ะก็ดีใจค่ะเหมือนที่ทุกคนพูดมาเนาะเพราะ ตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เพื่อมอบให้กับพระองค์ท่านเลย วันนี้ก็รู้สึก ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ก็คิดว่าได้ชมกันเร็วๆนี้นะคะ ก็ตอนนี้เป็นวันถ่ายทำนะคะ วันที่2นะคะ ซึ่งก็เป็นการรวมตัวกันนะคะ จากก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นการแยกถ่ายเดี่ยวบ้าง วันนี้ก็รวมแบบเยอะเลยนะคะ คิดว่าเร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราทุกคนนะคะ นอกจากจะต้องการกำลังใจแล้วนะคะ เพลงเหล่านี้นะคะ เพลงที่เราได้ร้องกันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ที่อยากจะถ่ายทอด ก็ถือว่าก็ให้เร็วที่สุดนะคะ อยากให้คนไทยมีกำลังใจกันเยอะๆค่ะ